ส่วนคอ
ส่วนคอได้ยินเป็นท้องได้ยังไงฮะ อืม
เป็นไงบ้าง
นุ่ม สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บผม
วันนี้เรามาที่ไหนครับ
ร้าน Gokana Omakase ครับผม
ตั้งอยู่ที่
The Bright พระรามสองฮะ
โอ้โครงการที่รถติดหรือเปล่า
แหมมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างก็ธรรมดา
เป็นช่วงเย็นเนาะเป็นช่วงเย็น
มาช่วงเย็นๆก็ธรรมดาครับแต่ว่ามาได้นะครับมา The Bright ต้องมาที่นี่เลยครับโกกานะโอมากาเสะนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดร้านเลยนะโอ้โห
อ่ะฮะ โอมากาเสะ โอ้ป้ายสวยนะ
บรรยากาศดีมากมีนกกระเรียนด้วยวันนี้เราจะมากินคอร์ส
ก็
สามพันเจ็ดร้อย
สามพันเจ็ดอ่ะเราเราจะมารีวิวว่ารสชาติเป็นยังไง
นะครับผม แล้วมีอะไรยังไงบ้าง
อ่าหิวแล้วเนี่ยไป
หิวเหรอ
ไป
ไปสิหิวก็ไปสิจะรออะไร เอาละคนได้ครับ
ขอเป็นน้ำเปล่าครับ
ตอนนี้เราอยู่ในร้าน Gokana Omakase The Bright พระรามสองเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหนี่ฮะบรรยากาศตอนนี้มาเสิร์ฟแล้วฮะ
เสิร์ฟมาอยู่โอ้โห
ชาเขียวเย็นก็จะมีชาเขียวเย็นชาเขียวร้อนน้ำอัดลมก็แล้วแต่จะเลือกนะครับในคอร์สสามพันเจ็ดร้อย
อืม แล้วก็เครื่องดื่ม
นะแล้วก็มีเครื่องดื่มต่างๆชิม
นะ ตอนนี้หิวแล้วนะ
ชิมชาเย็นก่อน
อันนี้ก็ดูเชฟเขาเตรียมอุปกรณ์ของ ว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮะ
มาแล้วครับเมนูแรกที่เขาเสิร์ฟมาให้เราก็จะเป็นอามาการิ
อ่าน้ำมันกาลิก
อ่าใช่ครับ จะมีส่วนผสมของขิงดองแล้วก็เสาวรสนะครับ
นี่เบาๆ อืม
ในรายการเปิดต่อมรับรสนะครับ จะให้สารอโรมาทำให้สดชื่น
ก็เป็นการเปิดการรับรสเปิดลิ้นเรา
ใช่ ใช่ครับ
ในการที่จะรับ
ใช่
นะครับมากาเสะนะฮะ
ทำให้เราสดชื่นนะครับ ก่อนเริ่มเข้าสู่เมนูนะครับ
เออนะรู้สึกสดชื่นจริงๆนะ
เริ่มเข้าสู่เมนูแล้ว
รายการแรกมาแล้วนะฮะ
รายการแรกจะเป็นปลาคาโซนะครับ หรือว่าเป็นปลาโอไลนะครับผม
ปลาคาโซอืม
รายการนี้เราจะนำไป smoke ก่อนที่จะเสิร์ฟให้คุณลูกค้านะครับ
โอ้โหฮะ
แล้วนะครับ
นี่เลยฮะ
การนี้คุณลูกค้าเปิดได้เลยนะครับ จะมีกลิ่น smoke ของไม้นำเข้านะครับ
ได้เลยนะฮะ นี่นะฮะนี่นะฮะ
มาดูครับมาดูครับ
ดูครับ
ใช่ครับ
โอ้โห smoke จริงๆ smoke ครับเรามาเริ่มกันเลยครับคุณไดครับ นี่นะฮะ อือหือ
เด้ง
นุ่มแล้วก็
ดีเลย
ละลายในปากอ่ะมีกลิ่นแล้วก็จะหอมนะครับแล้วก็ เนื้อปลามันก็จะนุ่มมากนะครับนี่อะไรครับเชฟสำหรับรายการที่สอง
อ่ารายการที่สองนะครับ จะเป็นชิโร่ใบไงนะครับ หรือว่าเป็นหอยหวานนะครับ
ลักษณะหน้าตาเป็นไงอ้าวชิมนะครับ
ใช่ครับ นี่เป็นหอยหอยนี่
ยาเสิร์ฟชิโร่ใบไง
นี่ครับ อ่าเห็นชัดไหมฮะเห็นชัดไหมฮะเห็นชัดไหม
ใช่ไหมฮะ
นี่ครับ
อืมเดี๋ยวลองชิมหน่อย
อืมหอยหวานญี่ปุ่น
ดี ดีเลย
ใช่ครับ
ดี
อืม
อร่อยมากเลย
โชว์ไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีน้ำซดด้วยนะ
อืม
อืม
สดน้ำได้ด้วย
อืม
อืม
คือดีมากเลย
อร่อยซะจนแบบว่า
ผมว่าผม โดยส่วนตัวผมชอบคำนี้นะ
อร่อย เพราะว่า
มันมีความกรึบ
จะกรุบกรุบกรอบๆนะครับ
หวาน ไหม
นะมันกรุบๆหน่อย
มัน หวานหวานมันมันมีกลิ่นแบบเหมือนมันมีกลิ่นยูสุเข้ามา
หวาน อร่อยฮะอร่อยฮะนี่รายการที่สองครับ
ครับขอบคุณครับ
เริ่มตื่นเต้นแล้วนะ
เฮ้ยมันรู้สึกว่า มีอะไรที่แบบว่าเป็นเลเวลขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เออเริ่มตื่นเริ่มเข้มข้นเริ่มตื่นเต้นละ
ทั้งรสทั้งทั้งรส ทั้งรสชาติทั้งหน้าตาทั้งกลิ่น
จานต่อไปจะเป็นยาไมโมะจุนไซนะครับผมจะเป็นมันภูเขานะครับมันยาไมโมะมีสรรพมีสรรพคุณทำให้ย่อยอาหารได้ง่ายนะครับแล้วก็
อืม
รักษาแผลในกระเพาะอาหารนะครับ
โอ้
อืม
ใช่ครับ
โอ้โหมีชนด้วย
โอ้ย อันนี้ซดคำเดียวหมดเลยป่ะฮะ
ได้ครับ
โอ้โหเอาละฮะ
จะเสิร์ฟในรูปแบบซูโนโมโน่นะครับ
อืม อืม
ครับตามที่ใช่ครับ
มันเหมือนมันแบบ ครีมมี่แบบ Yes.
มันจะมีเจลลี่ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ
อืม
อ๋อ
มีความลื่นคอของของแบบเจนนี่ในธรรมชาติอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
อือหือ
ไม่มีการปรุงแต่งใดๆนะ
ดี
นุ่ม
ครับ
หอม โอ้ลื่นคอมากลื่นคอมาก อร่อยจริง
เป็นเมนูที่มีประโยชน์มากครับผม
ไม่อยากให้เหลือแม้แต่หยดเดียว
อืม
เอ้าคำต่อมาครับคุณไดครับ
ซาวระซูชินะครับผม
ต้องใช้มือนะฮะอันนี้นะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ย
ไปดีเปล่า
สวยงามมากครับใช้มือได้เลยนะสำหรับคำนี้ อืม มีความหวานของ เนื้อปลา มีความมันของข้าวด้วยนะฮะ
ใช่
ใช่
ข้าวจะใช้สายพันธุ์โคชิฮิการินะครับเป็นสายพันธุ์ที่คนญี่ปุ่นใช้มากที่สุดในโอมากาเสะนะครับผมที่ญี่ปุ่น
อือหือ แล้วก็มีวาวาซาบิหน่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
รายการนี้จะเป็นกุ้งโบตันไซส์ใหญ่จากฮอกไกโดนะครับ
อะไรฮะ
คุณได้ครับ
นี่
อือหือ
อืม
อือหือ
อืม
หวานมากครับ
มันหวานมัน
หวานนุ่มหอม
มันแตะหวานที่ปลายลิ้นเลยอ่ะ
แล้วก็ส้มเมื่อกี้ส้มยูสุ
อืม
ก็มีสุ
โอ้โหชัดชัดเจนมากอือหือมาเราไปดูคำต่อไปฮะว่าจะเป็นอะไรฮะ
ปิดท้าย ต้องลองต้องลอง
นะครับโดดเด่นมากฮะ
เป็นไงบ้าง
สีสันสวยงามส่วนท้องนะ
ส่วน
ส่วนท้อง
ส่วนส่วนคอครับ
ส่วนคอส่วน
ส่วนคอนะฮะ
ใช่ครับ
คอ
ส่วนคอได้ยินเป็นท้องได้ยังไงฮะ ส่วนคอสีแดงๆนี่นะ
ใช่
อือหือ
เป็นไงบ้าง
นุ่ม
เดี๋ยวรออยู่
หอม
รายการนี้จะเป็นปลาชิมะอาจินะครับเป็นปลาลูกครึ่งระหว่างปลาเนื้อขาวกับปลาผิวเงินนะครับผม
อ่า
อืม
คนญี่ปุ่นจะเรียกปลาชนิดนี้ว่าฮิคาริโมโนะนะครับ
นิโคริโมโนะ
อืมนี่คือเรียกโมโนะ
ฮิคาริโมโนะครับผม
นะฮะ นี่ฮะ
จะมี texture มีความกรอบแล้วก็เด้งมากนะครับ
อ
อืมื
ม
เป็นช่วงที่เขากำลังสะสมไขมันก่อนเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ
อือหื
อืม
อ
เพชรมือ
นุ่ม กรอบคำต่อไปคนได้ มีใช้ทานด้วย
จานต่อไปจะเป็นปลาคินเมไดนะครับผม
อือหือนะ
คิน คินเมได
เป็นปลากระพงเป็นปลากระพงที่มีดวงตาเป็นสีทองนะครับ
ปลาชิมไปในดวงตาเป็นสีทอง
อือหือ
โอ้โห เอาเอามาอังอังนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
อ่าเป็นการดึงไขมันชั้นดีครับ
อ๋อ
อืม
มีไขมันมากที่สุดนะแล้วก็ดึงไขมันชั้นดีออกมาด้วยให้โดดเด่นขึ้น
ครับ ใช่ เป็นอาบุระคินเมไดนะครับ
อากุระคิมาไดนะครับ
อาบุระคิเมได
ใช่ครับ
นี่นะฮะ
เป็นเกรดพรีเมียมนะครับผม่
นี
บะนะครับขึ้นชื่อเรื่องคินเมไดเนาะ
โอ้โห มา อืมอืมอืม
อืม หอมไม้เผาที่เผาอ่ะ
ไม่หอมอ่ะ
อืมไม่หอม
ถ่านไม่หอม
อืม
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะดึงไขมันให้มันเด่นขึ้นมีไขมันมากที่สุดด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ดึงไขมันออกมาให้โดดเด่นมากขึ้นด้วยคือทานแล้วบ่งบอกถึงความสดชัดเจนมากต่อไปฮะ
อันนี้ต่อไปจะเป็นไข่หอยนึ่งนะครับเป็นอูนินะครับ
นี่ฮะ
นี่ฮะ
อืม
นี่อย่างงี้อุนิเลเวอร์
อุ่นนี่แล้ว นี่ช้อนอุ่นนี่แล้วหนึ่ง อือ
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
นุ่มละลายหวาน
ใช่ไม่มีขมเลย
ดี ฟันธงดี
โอ้โห ล่องคอคล่องคอมากฮะ
อ่าสไตล์คัปโปะครับ
คัปโปะคืออะไรครับเชฟ
คัปโปะคือไม่เน้นของซูชิครับ จะมีอาหารพื้นเมืองเสริมแทรกเข้ามาอย่างเช่นของย่างตามวัฒนธรรม
อือฮึ
อืม
เห็ดย่างอะไรเงี้ยของแต่ละพื้นที่นะครับอันนี้คือชูโทโร่นะครับ
อืม ชูโทโร่
เป็นส่วนที่ต่อจากส่วนเนื้อแดงนะครับ
โทโร่นะฮะ
จะมีไขมันแทรกเล็กน้อยครับ
โทโร่ครับ ดึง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 ในปากเลยเนี่ยเด้ง
ใช่ครับ
เนื้อเด้งมากๆมีความอร่อย
อืม
นี่เรียกว่าโอชินั่นเองครับโออิชิเด้
อืม
ตะแคงมากก็กลัวหล่นฮะ
คางปลาทูน่า
อือหือมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากลำตัวของเขา
ใช่ครับมีราคาแพงมากนะครับ
โอ้โหฮะ โอ้โห
อืม
อือหือ
อืม
เป็นสาหร่ายพรีเมียมนะครับจะกรอบมาก
อืม
อื้อหือ
กัดปุ๊บหายวับ อืม
happy อ่ะ happy อ่ะ
จริง
ฟินอ่ะฟินอ่ะอันนี้ฮะ ใสเลยนะฮะซุปใสเลยนะฮะ
อืม ซุปดีมากเลยอ่ะ แล้วนี่ซุปดีร้อน
อืมกลมกล่อม
อืม
ปลาอะไรนะฮะ
อ่าเป็นปลามาไดครับ เป็นปลากระพงแดงนะ
อืม
ซุปสุดยอดมากเลย
ของหวานนี่คือปิดท้ายเรียกว่า ตบท้ายด้วยของหวานอร่อยอร่อยนะครับอันนี้ก็
ยังไม่รู้เลยนะว่าของหวานคืออะไร
ยังไม่รู้นะ
รอเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ใช่ครับใช้มือหยิบทานได้เลยนะครับ
เออนี่นะฮะ
แต่การนี้จะเสิร์ฟคู่กับไอศครีมยูสุนะครับทานคู่กันได้เลย
อ๋อ
โอ้
ทานทีละอย่างใช่ไหมหรือว่าผสมกัน
ทานทีละอย่างหรือทานคู่กันก็ได้ครับ
อ๋อ
อืม
ตัวนั้นจะหวานตัวนี้จะเปรี้ยว
อ่างั้น
match กันดีครับ
อ๋ออ่ะผมทีละคำเลยแล้วกันนะฮะ
ครับ
อืม
เป็น
อันนี้ทำมาจากน้ำส้มยูสุนะครับส้มยูสุ
อันนี้ อืมเปรี้ยวส้มยูสุชัดเจน
ตัวที่ on top ซูชินะครับ
อืม ปึ๊บละลายปึ๊บละลาย
เชฟฝากร้านหน่อยครับผม
ครับฝากร้านด้วยครับที่โกโกนะสาขาพระรามสองนะครับโครงการ The Bright นะครับวันหนึ่งจะเปิดสี่รอบนะครับรอบเที่ยงนะครับแล้วก็รอบดินเนอร์ด้วยนะครับวันจะหยุดวันจันทร์ยังไงก็ฝากตามสาขาพระรามสองด้วยครับผม
อ่าขออนุญาตเชิญเจ้าของร้านมาหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว สวัสดี สวัสดีครับพี่โอครับสวัสดีครับ
ครับ
ติดต่อยังไงบ้างครับอยากจะมากันทั้งสี่รอบอย่างนี้ต้องติดต่อช่องทางไหนยังไงบ้างครับคุณโอครับ
ก็แฟนเพจนะครับที่โกกนะ The Bite พระรามสอง กับ Instagram นะครับ Gokana Omakase The Bright พระรามสองครับ
ก็ติดต่อได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับจะได้เช็คคิวเช็คเวลากันมานะครับผมหยุดวันไหนนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ อยู่ทุกวันจันทร์ครับผม
หยุดทุกวันจันทร์นะครับนอกนั้นมาได้ตลอดเลยนะครับจะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาได้ครับ
มาได้ตลอดนะครับ แต่ถ้า
Gokana Omakase นะครับเดอะไบต์พระรามสองแห่งนี้เลย
ได้ครับ ใช่ครับขอบคุณครับ
นะครับผมจะดูแลโดยนี่ครับเชฟฝีมือดีแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วก็วันนี้ผมมานี่ทานอร่อยทุกคำครับแล้วก็มีแบบแบบสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ละคำมีความพิเศษมากๆแล้วก็อิ่มอร่อยมากๆเลยนะครับขอเชิญทุกท่านมาที่
ใช่ อืม
Gokana Omakase แห่งนี้นะครับสุดยอดมากๆครับโออิชิเดะ
โออิชิเด
อืมเด้อ